ค่ะวันนี้นะคะ Laddaพามาทำงาน และก็โชคดีอีกแล้วค่ะ ได้ชมการยกเรือลงน้ำและก็การยกเรือขึ้นบกนะคะ ของเมืองเราเองนะคะ คือเมืองพอสเกรนค่ะ นี่ลุงก็ทำงานอยู่ลำนี้นะคะ อันนี้รถเครน สีเขียวคือรถเครนนะคะ ตัวใหญ่มาก ใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่และสูงมากเหมือนกันนะคะ นี่ลุงทำงานอยู่ตรงนี้ ลุงทำงานอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ วันนี้เรามาลองผ้าใบเรือนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านเขาก็จะคลุมเพื่อที่จะคลุมกันหิมะไว้สำหรับฤดูหนาวนะคะ รถเครนลำนี้ใหญ่มากค่ะ การทำงานของที่นี่นะคะ เขาจะใช้คนน้อยมากค่ะ ซึ่งรถเครนคันนี้จะมาแค่2คนนะคะ คนหนึ่งขับแล้วอีกคนก็ช่วยจับสายที่ต้องการให้มันไปทางไหนนะคะ นี่ค่ะ อันดับแรกนะคะ การยกเรือลงน้ำเขาก็จะเอาเห็นไหมคะ นั่นสอดเข้าไปใต้เรือก่อน เอาเหมือนกับเป็นผ้าใบสอดเข้าไปใต้เรือ เพื่อที่จะยกเรือลงน้ำนะคะ ใช้คนแค่2คนค่ะ อันดับแรกเขาก็ต้องถ่วงเรือให้ถ่วงรถคันนี้คันที่จะยกนี่ให้หนักก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้รถมันเคลื่อนที่ จะได้ยกน้ำหนักของเรือขึ้นมาจากน้ำได้ หรือเอาลงน้ำได้ค่ะนี่ค่ะ เรือจะเหลือไม่กี่ลำแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำหนักถ่วงไม่ให้รถเครนกระดกได้นะคะ เขาจะยกเหล็กมาถ่วงไว้ก่อน ก่อนที่จะยกเรือค่ะ ลุงก็ทำงานไปนะคะ เราก็ถ่ายคลิปให้
คันนี้เอาเรือลงน้ำนะคะ เอาลงแบบนี้เลย ใช้รถขนไปเลย ลงแบบนี้เลยนะคะ นี่ถอยลงไปอย่างนี้เลยคันนี้ คันนี้เป็นเรือเล็กนะคะ เขาก็ถอยลงน้ำเลย น้ำใสมากนะคะวันนี้ ไม่หนาวเท่าไหร่ เขาจะถอยเรือลงน้ำเลยนะคะ ลำนี้จะถอยลงเลย เห็นไหมคะ นี่เขาจะลงอย่างนี้เลยนะคะ วันนี้มาท่าเรือค่ะ มาทำงานท่าเรือก็เลยเห็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่เห็นทั้งการจะยกเรือขึ้นไปใส่รถเครนนะคะ แล้วก็จะเห็น จะเห็นการเอาเรือลงน้ำอย่างนี้เลยนะคะ นี่เรืออย่างนี้เลย ถอยลงไปเลยนะคะ นี่ก็จะถอยลงไปเลยนะคะ ถอยลงน้ำเลยค่ะ เพราะช่วงนี้น้ำจะตื้นนะคะ นี่ก็จะถอยลงไปอย่างนี้เลย ก็จะมีคนหมุนนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ก็ใช้รถลากมา แล้วก็ถอยลงน้ำอย่างนี้เลย เพราะเรือลำไม่ใหญ่มากนะคะ อีกคนช่วยจับไว้ค่ะ เรือเล็กจะทำง่ายค่ะ ลง
สำหรับลำนี้ก็จะยกขึ้นบกนะคะ ยกขึ้นจากน้ำค่ะ วันนี้เราโชคดีนะคะ ได้เห็นทั้งเอาเรือลงน้ำและเอาเรือขึ้นบกนะคะ นี่เป็นเรือลูกค้าเราเอง การที่จะตั้งบนบกนะคะเขาจะต้องมีขาตั้งรองรับเรือไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เอาเรือลงไปตั้งบนบก ราคาของเรือที่ยกขึ้นสำหรับวันนี้อยู่ที่ 1,650 โครนนะคะ นี่จะมีขาตั้งตรงนี้ แล้วก็ตั้งไว้บนนี้นะคะ นี่ค่ะ ยกแล้วนะคะ ลำใหญ่นี้เขาก็จะใช้คนงานไม่กี่คนนะคะ เพราะที่นี่ก็จะใช้แรงงานคนน้อยมากนะคะ ยกเรือลงน้ำค่ะลำนี้ เพราะว่าเขามีคนเขาซื้อ แล้วเขาก็จะขับไปที่เมืองอื่นนะคะ เขาจะขับไปเลย รถเครนจะใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากแล้วก็สูงมากด้วย เพราะว่าจะต้องยกเรือทั้งลำซึ่งมีน้ำหนักที่เยอะมาก ลงน้ำนะคะ ก็จะมีคนช่วยพยุงอยู่ข้างล่าง 2-3 คนเพื่อให้เรือลงน้ำได้ถูกต้องเท่านั้นเองค่ะ ใช้คนน้อยมากค่ะที่นี่ ช่วยพยุงให้ลงน้ำตรงตามที่เราต้องการนะคะ ต้องมีคนช่วยจับนะคะ เพราะว่าเรือจะต้องลงตรงน้ำที่เราต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีคนช่วยประคองเรือแค่สองคนค่ะ ใช้แรงงานคนน้อยมากค่ะที่นี่ เห็นไหมคะ เรือลำหนักๆ แต่ว่าประคองไว้ให้ลงตรงจุดที่ต้องการ เรียบร้อยค่ะ ลงน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็เรือลำนี้จะเดินทางต่อไปเมืองอื่นนะคะ เพราะว่าเขาซื้อจากที่นี่ค่ะ การทำงานที่ Norway นี้จะใช้คนงานน้อยมากนะคะ แล้วก็ประหยัดสะดวกเวลามากในการทำงาน แล้วก็เรือลำนี้ก็พร้อมที่จะเดินทางไปเบอร์เกนค่ะ พร้อมที่จะเดินทางแล้ว เสร็จเรียบร้อยการทำงานของวันนี้นะคะ ประหยัดค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาทำงานและก็ดูการยกเรือลงน้ำและก็ยกเรือขึ้นบกนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ กดไลค์ กดแชร์ให้ Ladda ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ หนาวแล้วค่ะ